หนึ่งในขั้นตอนการก่อสร้างที่ต้องอาศัยทั้งความประณีตแล้วก็ความแม่นยำนั่นก็คืองานปูกระเบื้องผนังนั่นเองครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการส่องก่อนสร้าง รายการที่จะพาทุกคนไปส่องในขั้นตอนการก่อสร้าง ว่าก่อนจะเป็นบ้านเรือนหนึ่งหลังมีขั้นตอนอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะไปชมอีกหนึ่งขั้นตอนกันเลยครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ครับผมเป็นบ้านที่เรามาทำการถ่ายทำใน EP ที่แล้ว ในขั้นตอนการฉาบผนัง ซึ่งตอนนี้นะก็ฉาบผนังเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาดูอีกหนึ่งขั้นตอนกัน ว่าวันนี้เนี่ยเราจะนำเสนอในขั้นตอนอะไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ หลังจากบ้านหลังนี้ครับได้ทำการฉาบทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปถือว่าเป็นอีกขั้นตอนที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือขั้นตอนการปูกระเบื้องผนังนั่นเองครับ ซึ่ง Landy Home ของเราเนี่ยก็จะมีวิศวกรครับผมที่จะมาควบคุมดูแลในขั้นตอนของการปูกระเบื้องผนังของเราในครั้งนี้นั่นเองครับผม ซึ่งวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากวิศวกรที่ดูแลบ้านหลังนี้อีกหนึ่งท่านนั่นเองครับผมเดี๋ยวขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณไบร์ทนั่นเองครั
ครับ
บ สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ เดี๋ยวให้คุณไบร์ทครับได้แนะนำตัวให้กับคุณลูกค้าได้รู้จักกันครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อไบร์ทครับเป็นวิศวกรดูแลบ้านหลังนี้ครับผม
อยากสอบถามคุณไบร์ทครับผมอย่างบ้านหลังนี้เนี่ยหลังจากที่เขาทำการฉาบภายในแล้วก็ภายนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนอะไรครับ
ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเราทำการตรวจสอบก่อนนะครับก่อนทำตอนต่อไปนะครับเราทำตรวจสอบดิ่งฉากของผนังก่อนจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเข้าสู่งวดงานที่8
ครับผม
ซึ่งเป็นงวดงานของการปูกระเบื้องผนังภายในห้องน้ำครับผม
อ๋อเดี๋ยวซึ่งวันนี้เนี่ยทั้งหนึ่งแล้วก็คุณไบร์ทเนี่ยก็จะพาไปดูขั้นตอนนี้เรียกว่าเป็นหนึ่งขั้นตอนที่พิถีพิถันมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอเคครับงั้นเดี๋ยวให้คุณไบร์ทพาเราไปชมกันเลยคร
ครับผมไปัครับ
บ โอเคครับผมในส่วนของขั้นตอนการปูกระเบื้องผนังเนี่ยต้องเริ่มต้นจากอะไรบ้างครับคุณไบร์ท
ก็ต้องเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นจากการหาฉากของพื้นที่ห้องที่เราจะต้องการปูก่อนนะครับ
ครับผม
โดยเราใช้เครื่องมือเป็นเครื่องมือวัดเลเซอร์ระดับอะครับหาฉากเข้าไปก่อนแล้วก็ดำเนินการเนี่ยตีเต้าอะครับเพื่อหาเป็นเส้นออฟเมตรไว้จากนั้นวัดลงมาตามที่เป็นระดับอ้างอิงที่เราอ้างอิงไว้สำหรับการปูกระเบื้องแผ่นแรกอะครับ
อืม ครับ ครับผม
ครับผม
ซึ่งขั้นตอนนี้มันจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างครับ
ช่วยในการว่าเราจะเป็นแนวครับเป็นแนวสำหรับการที่เราเริ่มปูกระเบื้องจะได้ปูกระเบื้องออกมาได้สวยงามแล้วก็เท่ากันทุกแผ่น
อ๋อ อ๋ออย่างกรณีกระเบื้องที่มันเป็นลวดของเป็นลวดลายแบบมีการ
ครับผม ใช่ครับ
ตีเส้นไว้เนี่ยมันก็จะได้เลือกกระเบื้องวางให้ถูกตามลวดลายใช่ไหมครับผม
ถูกต้องครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามคุณไบร์ทครับว่าในขั้นตอนการปูกระเบื้องผนังเนี่ยต้องเริ่มต้นอย่างไรบ้างครับผม
ครับผมก็เริ่มจากครับการใช้เกียงหวีนะครับฉาบปูนลงไปบนผนัง ก่อนนะครับแล้วก็ลากตามร่องของเกียงเนี่ยไปเป็นระยะทางประมาณสัก1-2เมตร นะครับแต่ถ้าเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่พวกกระเบื้องแกรนิโต้อะไรพวกนี้ครับก็ต้องลงปูนกาวไปที่ของตัวหลังกระเบื้องด้วยให้ทั่วครับผม
ตัวนี้มีการกำหนดความหนาของปูนด้วยไหมครับ
มีครับพวกนี้ครับปูนของเราที่จะกำหนดนะครับกำหนดไม่ควรไม่เกินประมาณ5มิลลิเมตรครับแล้วก็ต้องให้ปูนเนี่ยมีปริมาณที่สม่ำเสมอทั่วกันทั้งแนว
ครับผม
นะครับพอวางกระเบื้องลงไปแล้วก็กดให้แน่นครับครับผมหลังจากนั้นเราก็ใช้ค้อนยางเคาะกระเบื้องอีกครั้งนะครับทำให้ปูนกาวเนี่ยกระจายตัวเต็มแผ่นอย่างสม่ำเสมอนะครับจะช่วยยึดเกาะกระเบื้องได้ตลอดทั้งแผ่นแล้วก็ที่สำคัญนะครับจะลดปริมาณของช่องอากาศภายในตัวกระเบื้องเพราะว่าช่องอากาศพวกนี้ครับจะทำให้เกิด
อ๋อ อืม
น้ำเนี่ยสามารถรั่วซึมเข้าไปได้และน้ำพวกนี้ครับจะทำให้กระเบื้องเนี่ยหลุดร่อนออกมาได้ง่ายขึ้นครับผม
ครับผมเรียกได้ว่าละเอียดในทุกๆแผ่นเลยทีเดียวครับหนึ่งเห็นมีการเว้นระยะช่องว่างระหว่างแผ่นกระเบื้องด้วยหรือครับ
ใช่ครับผมตรงนี้เราใช้เป็นตัว Tile Spacer นะครับเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งครับที่ช่วยในการเว้นระยะของกระเบื้องให้มีระยะห่างเท่าๆกันทุกแผ่นนะครับโดยเราจะเว้นเนี่ยไม่เกิน3มิลลิเมตรสำหรับการยาแนวข้อควรระวังอย่างหนึ่งครับ
ครับ ครับผม
อย่างเช่นว่าสมมติเราปูกระเบื้องไปแล้วเนี่ยนะครับปูนมันล้นออกมาเนี่ยให้เราใช้ฟองน้ำครับชุบน้ำหมาดๆแล้วเช็ดออกก่อนที่ปูนกาวเนี่ยจะแห้งเพื่อรักษาแนวยาแนวไว้ครับ
ครับผม ในส่วนของขั้นตอนที่คุณไบร์ทเข้ามาตรวจสอบเนี่ยจะมีเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็มีเรื่องหลักๆแรกๆครับก็คือเป็นความสม่ำเสมอของตัวกระเบื้องผนัง
อ๋อ
นะครับโดยเราจะตรวจสอบแบบหยาบก่อนก็คือใช้การสัมผัสของมือเราเลยแหละครับ
ก็คือรูดไปเลยใช่ไหมครับผม
ตรวจสอบใช่ครับรูดไปเลยครับรูดไปเลยต้องกระเบื้องเนี่ยจะต้องสม่ำเสมอกันทุกแผ่นไม่มีการกระเดิด
ไม่มีกับรู้สึกว่าเอ้ยมีเนินมีอะไรสะดุด่ครับ
ใช ครับผมต้องรูดแนวทั้งเสมอกันทั้งแผ่น
ครับผม
ส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของยาแนว
อ๋อ
ที่เรายาวไปเนี่ยจะต้องเต็มแล้วก็เต็มร่องทุกร่องนะครับผมใช่ครับ
ทุกร่อง ก็คือไม่สามารถมีรูให้มดเข้าได้โอเคก็คือต้องเต็มทุกร่อง
ไม่มีได้ครับเพราะว่าไอ้รูพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของทำให้น้ำมันซึมได้
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุทำให้กระเบื้องร่อนแตก
โอเคโห
ครับผมใช่ครับ แล้วก็ในส่วนหลักสำคัญเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการ
อีกหนึ่งจุด
อีกหนึ่งจุดใช่
โอเคครับ
ก็จะเป็นเรื่องของมุมผนังนะครับ
อ๋อจบมุมเนาะโอเค
กระเบื้องบริเวณมุมผนังใช่ครับ มุมผนังของเราเนี่ยจะต้องให้มีเขาเรียกว่าระดับระยะเนี่ยเท่ากันทุกแผ่น
โอ้โห
ใช่ครับผม
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนครับผมที่ทางวิศวกรของ Landy Home ของเราเนี่ยเข้ามาดูแลตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นจนถึงตรวจสอบในขั้นตอนสุดท้ายเรียกว่าพิถีพิถันมากๆในการปูกระเบื้องผนังนั่นเองครับ เรียกได้ว่าวันนี้ครับเราก็ได้มาเรียนรู้นะครับในขั้นตอนที่มีความพิถีพิถันมากๆอีกหนึ่งขั้นตอนนั่นก็คือขั้นตอนการปูกระเบื้องผนังนั่นเองครับผม
ใช่ครับผม
ซึ่งเรียกว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยก็มีความพิถีพิถันมากๆเลยใช่ไหมครับคุณไบร์ท
ใช่ครับผม
สำหรับคุณลูกค้าเนี่ยก็สามารถอุ่นใจได้เลยใช่ไหมครับว่าสำหรับคุณลูกค้าที่สร้างบ้านกับ Landy Home ทุกหลังเนี่ยก็จะมีวิศวกรที่จะเข้ามาตรวจสอบกระบวนการขั้นตอนตั้งแต่การเริ่มต้นจนถึงกระบวนการเสร็จสิ้นให้ลูกค้าเนี่ยสามารถอุ่นใจได้เลยถูกต้องไหมครับผม
ใช่ครับมันเป็นมาตรฐานของ Landy Home อยู่แล้วครับที่ทางวิศวกรทางผมเนี่ยต้องเข้ามาตรวจสอบทุกขั้นตอนนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้รับบ้านเนี่ยครับที่มีทั้งคุณภาพและมาตรฐานที่ดีที่สุดครับผม
โอ้โหเรียกว่าสิ่งนี้นะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยอุ่นใจมากๆเลยครับผมและสำหรับ EP หน้าครับหนึ่งจะพาคุณลูกค้าเนี่ยไปส่องในขั้นตอนไหนก็สามารถติดตามได้ในช่องทางที่กำลังขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยครับผมแต่วันนี้ต้องขอบคุณคุณไบร์ทมากๆเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พบกันใหม่ EP หน้ากับรายการส่องก่อนสร้างครับแล้วก็อย่าลืมว่าสร้างบ้านสร้างดีต้อง Landy Home ขอบคุณและสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ